แล้วใครเลยจะรู้
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี และเรื่องไหนให้เธอในใจไม่มี แค่มีสายลม
สวัสดีค่ะทุกคนทีมรักเหมือนมีแอฟทักษอร ห่างหายไม่ได้ทำคลิปตั้งแต่วันเสาร์นะคะ ทุกคนแอดก็หายไปกับงาน Street Parade นะคะ หายไปเลย ไปเที่ยวงาน Street Parade มาค่ะทุกคนสนุกมากก็ถือว่าเป็นงานที่เป็นงานดนตรีเทคโนระดับโลกนะคะ ทุกคนเพราะว่า เป็นงานที่จัดมา 30 กว่าปีแล้วนะคะ 30 ปีหรือ 30 นี่แหละประมาณนี้ นักท่องเที่ยวเดินทางมาร่วมงานปีนี้น่าจะล้านกว่าคนนะคะ ใหญ่มากทุกคนสนุกค่ะสนุกสำหรับคนที่ชอบดนตรีแนวนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่สนุกอีกอย่างหนึ่งก็คือการแต่งตัวทุกคน โอ้โห นี่เข้าไปดูเลยแอดเอาให้ดูนะ ถ้าใครที่เล่น IG นะคะ เข้าไปที่ account Zurich Street Parade นะคะ ก็จะเห็นเลยว่า โอ้ย การแต่งตัว cover เป็นอันนั้นเป็นอันนี้ โอ้ยสนุกทุกคน สนุกมาก แอดจะไปทุกปีเลยค่ะ เป็นแฟนเลยล่ะ เป็นแฟนคลับของงาน street เลย โอเคทุกคนวันนี้นะ กลับมานั่งเมาส์มอยพูดถึงมามีแอฟทักษอรกันดีกว่า แต่ไม่มีอะไรมาอัปเดตนะทุกคนเพราะว่า รู้สึกว่ามามีแอฟทักษอรจะ take holiday นะคะ เหมือนจะพาน้องปีใหม่ไปเที่ยว แต่แม่ยังไม่ได้ลงคลิปนะคะ ยังไม่รู้ว่าไปไหนแอดก็หาข่าวให้ไม่ได้ แต่คิดว่าน่าจะไปต่างประเทศ เพราะว่า ทุกคนน่าจะจำได้วันที่น้องปีใหม่นะคะ ไปกราบคุณปู่ไพวงศ์คุณปู่ก็บอกว่า คุณปู่นะเอาดอลลาร์ให้ปีใหม่ไปเที่ยวนะคะ ส่วนฝั่งแม่ชมเองก็จะเห็นว่าแม่ชมพาน้องๆนะคะ สายฟ้าพายุน้องเกลไปเที่ยวที่ออสเตรเลีย ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงแบบเหมือนเป็นช่วง ปิดเทอมของเด็กๆนะคะ ส่วนพี่เปิ้ลนะคะ ผู้ช่วยของมามีแอฟทักษอรก็ไปเที่ยวที่กระบี่อุ้ยพี่ต้นเอ้ยไม่ใช่พี่ต้นพี่เปิ้ลนะคะ ใส่ชุดว่ายน้ำเซ็กซี่เชียว คิดว่าเหมือนมีแอฟทักษอรก็น่าจะเหมือนกันนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าพาน้องไปปีใหม่ไปที่ไหน เพราะว่าไปรับเงินดอลลาร์จากคุณปู่เนี่ย ไปเที่ยวไหนเอ่ย ไปไกลหรือเปล่า ไปฮ่องกงไป สิงคโปร์ไป ออสเตรเลียกับแม่ชมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าหม่ามียังไม่ได้ลงคลิป หรือว่าลงรูปอะไรก็แค่ลงรูปแบบว่าตั้งแต่งาน Destiny Clinic นะคะอุ้ยหม่ามีแอฟทักษอร แต่งตัวลุคนี้นะคะ ทุกคนเหมือนใครรู้ไหม เหมือนที่น้องนนท์บอกเลยนะคะว่าสเปคของนนท์คือใครนะคะ สาวคนไหนนะ เหมือนกันเลยใช่ไหม <laughs> ทุกคนวันนี้ที่แอดอยากจะชวนเพื่อนๆมาคอมเมนต์ก็เหมือนเดิมนะคะ เรา เรารักหม่ามี้แอฟทักษอรเราก็สนใจทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานเรื่องของหัวใจโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจเนี่ย นี่ล่าสุดนะคะ คุณทิมเองนะ ทุกคนก็ repost story เนาะมีแฟนคลับ FC นะคะ ก็ ทำคลิปที่ คุณทิมนะคะเล่นกีตาร์เพลงอะไรอ่ะ คืนนี้ขอหอมหน่อยเหรอเอ้ยลืมชื่อ แล้วก็ใส่รูปของหม่ามี้ไปนะคะ คุณทิมก็ repost story ลง้ในIG
แล้วใครเลยจะรู
ของตัวเองด้วยนะคะทุกคน
นี่เราฝันปะ
นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ายังไง ประชาชนจะผลักให้รักกันหรือเปล่าคู่นี้ แล้วก็ทุกคนนี่มันมีความแบบ มันมีความแบบว่า เอ๊ะ หรือว่าคนคนนั้นจะใช่คุณทิมจริง ๆ ก็ มาดามแป้งนะคะ ก็เพิ่งจะลงคลิปเมื่อสัก4วันที่แล้วเนี่ย4-5 วันที่แล้วเนี่ย มาดามแป้งก็ลงคลิปนะคะ ตามมาดามก็เป็นเทปเบื้องหลังที่มาดามแป้งนะคะ ทุกคนไปนี่แหละ ไปออกรายการที่มามีแอฟทักษอรเนี่ยไปสัมภาษณ์รายการสามแซ่บแล้วก็มีการแซว มีการถามน้องปีใหม่นะคะ ว่ามามีมีคนคุยเป็นใคร แล้วก็มีการ เชื่อแป้งนะคะ แอปเชื่อแป้ง ตรงท้ายคลิปนะคะ มาดามพูดไว้แบบนี้ทุกคนฟังดูฟังดู
เดี๋ยวฝากติดตามเทปสามแซบนะคะ สนุกมากค่ะแล้วก็น้องปีใหม่เป็นเด็กที่น่ารักมาก ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีมารยาทดี แล้วก็ได้ตอบคำถามที่แป้งเชื่อว่า มหาชนอยากรู้แล้วว่าคำตอบจะเป็นยังไงคอยติดตามเทปสามแซบด้วยนะคะ
เนี่ยทุกคนคิดว่ายังไง มาดามบอกว่า คำถามมหาชนที่ทุกคนอยากรู้ให้ไปดูในสามแซ่บ สรุปแล้วสามแซ่บเทปเนี้ยน่ะ มาดามบอกว่าคำถามที่มหาชนอยากรู้อยากได้คำตอบมันมีอยู่ในนี้ สิ่งที่มหาชนอยากรู้ก็นี่แหละ ทักษอร มีคนคุยแล้วคนนั้นเป็นใคร มาดามบอกว่า ในสามแซ่บเทปนี้อ่ะมันมีคำตอบ ทุกคนคำตอบมันคืออะไรมันคือใคร แอดว่าคำตอบมันแบบ แอดว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นนะมาดามก็ชงไปทางนี้นะ หรือว่านี่คือคำบอกใบ้ของมาดามแป้งค่ะทุกคน นี่แหละแอดก็เลยมาทำคลิป ให้ทุกคนก็เข้าไปดูได้นะคะ ไปดูเทปเบื้องหลังอ่ะ ก็มีช่วงที่มีแอฟทักษอรเต้นด้วยนะ ร้องเพลงในบ้านนะคะ มาดามก็เหมือนมีแบบมีดนตรีมานะ และทุกคนย้อนกลับไปดูสามแซ่บเทปนี้อีกที แล้วก็มาช่วยกันวิเคราะห์ซิว่า คำตอบมันอยู่ในนั้นมาดามเขาว่าอย่างนั้นน่ะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ กลับมาทักทายกันเฉยๆเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าแอดหายไปไหน ฟื้นแล้วค่ะ เที่ยว1วันพักร่างกาย3วัน4วันไปเลยนะคะ ส่วนแค้นอีก2ตอนสุดท้ายเข้มข้นมาก เข้มข้นจริงๆ เครียดจริงๆ ถ้าแอฟทักษอรไม่ได้รางวัล ใดๆจากเรื่องนี้นี่ ไม่ได้แล้วนะ มงต้องลงปรางทองแล้วนะ เล่นร้ายมากทุกคน เป็นละครที่เครียดมากแต่หม่ามี้แอฟทักษอรก็พิสูจน์นะว่านางเล่นร้ายได้นะคะ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย